สวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะเราจะมาพบกับเอ่อค่ายลูกเสือพักแรมนะคะ ของโรงเรียนจุลวัฒนางนะคะ
ใช่ค่ะ
เราจ้างพิธีกรมาจากที่ไหนคะ
มูเลงนอน
อ่าปทุมค่ะปทุมเออ
โอเคค่ะ
เราจะมาสัมภาษณ์ผู้เล่นด่านอะไรคะว่าด่านอะไรคะด่านอะไรคะ
เชือกสองเส้น
โอเคค่ะเชือกสองเส้นนะคะเราจะไปสัมภาษณ์ผู้เล่นกันนะคะไป สวัสดีค่ะคุณคิมสัมภาษณ์ว่าเครื่องเล่นเป็นไงบ้างคะ
เต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
โอ้ค่ะค่ะหูน้อยอ่ะ
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณหยกนะคะ อะไรสัมภาษณ์ค่ะดีไหมคะเครื่องเล่นนี้ เออ
เออดีดีดี
สัมภาษณ์คุณพี่คนนี้เป็นไงบ้างคะเครื่องเล่นนี้เออดีค่ะ
เจ็บจี้เจ็บใจ
เป็นไงคะ
เจ็บจี้เจ็บใจค่ะ เราไปสัมภาษณ์ผู้เล่นใหม่ค่ะจะไปสัมภาษณ์ผู้เล่นใหม่
หมวกนี้หมวกนี้
ค่ะ
หยิบหมวกนี้หยิบหมวกนี้
มาจากหมู่อะไรคะไลฟ์สดอยู่ค่ะ
หมู่บ้านสมใหญ่สมศรีเรื่องแสงครับ
ดีๆค่ะ เพราะว่าไลฟ์มันโดนแบนไปแล้วนะคะ ทาง
ไล่มันโดนแบน
ทาง TikTok
ไล่จนโดนแบน
โอเคค่ะ นี่คือหมู่ลูกเสือของโรงเรียนชุมชนวัฒนางค่ะ มาจากหมู่อะไร
สามกองสองครับ
หมู่สามกองสองหมู่อะไรคะ
หมู่หนึ่งกองสองครับ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ คือหมดเวลาของดิฉันแล้วนะคะ ต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีเราจะไปแล้วเราจะไป
ขอจบเพียงการรีวิวเพียงเท่านี้
การการเพียงเอ้ย
ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้
ค่ะบ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ
ดังแน่หนูบอกเลย